อิ่มบ่รู้สิบอกจะว่าจั่งใด
สวัสดีครับพี่น้อง
อืม
มื้อนี้เฮาอยู่ที่ครัว
ต้อง
บ้านตองสี่บ้านตองสี่คุณแม่เย็นจั๊กจั่นดาวไพรนะคะมื้อนี้มาเล่นกับอีแม่ซื้ออีปูมาย่ำสู่อีแม่กินแล้วมาอีปู
อืม
คุณน่ะยังแต่ขามัน
จงไว้แต่ขา
กองเอเล่อยู่
ก็มึงไม่ทุบขาให้แม่เนาะ
เออยายมือหวานแล้วมาทุบเจ้าไปหาแล้วมาทุบให้เราไป
เอียง
เอาเคียงมาทุบให้เรา
มันพ่อบ่เดี๋ยวนี้
บ่ดอก <laughs> พอท่านพ่อกินนะคะ อัน
อ่ะแกงหน่อไม้ให้ลูกกิน
อืม
อ่ะอันนี้เรียกลูกโดดเนาะ
ลูกโดด
ลูกโดดอันนี้ลูกโดดปลูกเองค่ะ
เผ็ดแท่งบ่ตายจังแก้งเผ็ดคักเผ็ดแน่
แม่เย็นปลูกเอง
อืม
อยู่ที่บ้านตองสีพริก
บรรยากาศตอนนี้ก็มีเสียงกบเสียงเขียดโอเคก็แวกอยู่
พริก อืมเสียงเขียดเสียงเขียดจะหน้า
เสียงเขียดจะหน้า
แกงหน่อไม้หาจากผู้สาเขานี่เอง
อืม
อืมเขาอิ่มแล้วเขาก็หนีจาก
เจ้าอยู่เสียงอีสานมาจักปีละแม่
สามสิบกว่าจะกลัวเท่าใด
สามสิบกว่าปีป๊าดได้ผัวก็อยู่นี่
ได้ผัวอยู่นี่ได้ลูกอยู่นี่
<laughs> ได้ลูกก็อยู่นี่
อืม
<laughs> ได้ลูก
อ๋อนั่นไงเขียงแหม
ได้ลูกได้ผัวอยู่
อย่ามันบ่ใหญ่
วงนี่
อืม
เป็นหมอลำเลยบ่ได้เป็นหมอลำเจ้าเต้นเนาะแม่เนาะที่แรกเนาะ
เป็นหางเครื่อง
เป็นหางเครื่องก่อน
มาคือมาคือมา
เมื่อก่อนนี่คือเทิงเทิงเต้นเทิงลำร้องเพลงบ่แม่ได้ร้องเพลงหน้าเวทีบ่
ร้องค่ะ
ร้องเพลงหยังแต่แรกเลย
จำไม่ได้
จำไว้เลยติ
จำได้แต่ว่านั่งมออันนี้อันนี้หลายปีแล้วค่อยค่อยมาร้องว่า
ค่อยค่อยมาลองนางมอเตอร์ไซค์
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นได้ฮอดท่าเต้นนั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น
เออ
เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใครพูดมากคนปากกันไกลอย่างก่อน
ห้าหรือไอคนผีทะเลเอาซ้ำเลยนะที่ถึงลิขสิทธิ์
ที่ทะเล
แปดคำเจ็ดคำ
เนาะ เอ้ากูร้องกระติดอยู่เตะ
เออติดบ่ได้ลิขสิทธิ์
ที่แรกน้องมันชอบอีแจงไหม
เออ
เออ
กะคือก็จังลองนะไปที่ตอนนั้นก็คือเต้นมาตลอดเทิง
เต้น
เทิงเต้นเต้นแล้วแล้ว
เต้นถึงสว่างโอ้เต้นเต้นและการเพลงแล้ว
อ่า
ก็มาแต่งตัวรำมาทำผมแล้วก็มาลำตามซอยแก
ล่ำสอดแจงคือเบิ่งว่าศิลปินมันต้องทำทุกอย่างเนาะว่ากระเทิงเต้น
ฉันลาไม่ได้ฉันตายได้อย่างเดียว
ตอนนั้นติ
ใช่
แค่คิดว่าเมียเมียคักๆบ่แม่
อืมไห้ว่าสัน
เออ
ป่วย
เออ
แบบว่าทายเนี่ยแม่แจ๊กกี้
อ่า
ทายแบบว่า คือตอนจนกลายเป็นอหิวาตกโรค
กัน
ถ่ายไปล้ำสาย <coughs> สาธารณสุขเพิ่นสิมาล้างห้องน้ำ
อืม
เพิ่นสิมาฆ่าเชื้อเพราะว่าหมู่แม่น่ะติดเชื้ออหิวาไง
อ๋อ
อืมเพราะว่า
แม่เย็นก็ลำมาตลอดเป็นนางเอกเป็นนางเอกอยู่เรื่องหนึ่งพี่น้องเรื่องอีลอย
<laughs>
เรื่องอีลอยเรื่องเงากรรม
เงากำเงากำเงากำ
แต่ว่าก็ลำลำเรื่องแรกก็เป็นนางเอกอยู่เดะล่ะกับวงเวียนชีวิตก็เป็นเครื่องหนึ่งอยู่
เออครึ่งหนึ่ง
เป็นนางเอกเครื่องหนึ่งประมาณสองฉากหนึ่งบ่
เป็นนางเอกบ่คือบ่ว่าเสียงแข็ง
อืมเสียงแข็ง
เขาว่าอันอีหยังก่อน
เสียงไม่หวาน
ที่เขาถามว่าอันเป็นนางเอกเสียงอีสานอัน
อืม อืม
มึงก็เห็นกูเป็นนางเอกอยู่บ่มันสิแหมเออ
เออเออ ก็เป็นอยู่เป็นข้าวหนึ่ง
ค่ะเป็นแต่ว่าเป็นคนปัญญาอ่อน
อืม อืม
เช้าถูกกว่าแนว
เอา
พอแล้วไม่ต้องทุบเอานี้ไว้กินพรุ่งนี้
เออ เออ
อืม
เออเออแล้วหาแตงมาซะนี่โอ้ย
พอแล้ว อันนี้ไว้กินพรุ่งนี้
เออ
เออ
สูจะได้มาทำให้กูไม่ได้มาทำให้กูกินไงเออ
เป็นนางเอกแต่ก่อนก็เต้นก่อนแม่นกกับพ่อหลอดกะจังอั่นหัดให้เจ้าแล้วว่าเลาร้องเพลงพี่น้องแม่เย็นเลามักร้องเพลงโอ้มักเต้น
เออ อืม เขา มามาเต้นอยู่สองปีค่ะ
อืม
มาสองสองปีก็ได้ผัว
เอาเอาผัวก่อนซั่นติ <laughs> พ่อเยอะๆมักเจ้าหรือเจ้ามักพ่อเยอะ
ก็ทั้งสองเลยค่ะ
ๆบ่ที่ที่แรกๆอ่ะแรกๆอ่ะ
เขารักกันอ่ะเออ
แรกๆแม่ไม่รู้หรอก
เออ
แม่ไม่ชอบ
เออ
แรกๆแต่พ่อเขาคงจะชอบ
อืม
เขาดึกเกาะเขาเออดึกไม้กองลงมาใช่ไหม
อย่ามาล่อถามสิฉันไม่ฉันไม่เคยพูดที่ไหนเลยนะพอแล้ว
อย่ามาล่อถาม
<laughs> อืมพอแล้วอย่ามาล่อถามฉัน
เออ นั่นล่ะพี่น้องจากนั้นแม่เย็นกะล่ำมาเลยเป็นตัวโกงมาเอ้าเจ้าเต้นเต้นอยู่จนมาเซาเต้นลำเลียงไหนเจ้าจังเซาเต้น
มาท้องไง
โอ้มาท้องที่บ้าน
อืมท้องสามเดือนสามเดือนนี้ยังเต้นอยู่นะ
ท้องเธอ
ฮู้จักเจ้าของมาท้องไป
รู้
เออ
แต่ว่าอยากเต้น
เออคนมักเต้นเนาะเอาอหย่างคนมักเนาะ
อืม
จะพูดว่าสมัยก่อนมันให้เต้นน้ำบ่
รู้ เป็นลมเป็นลมหนาเวทีเลย
อืม
อีจืนอีจืนแลนไปอุ้มเอาเป็นลม
อืม
แต่กี้เป็นตัวเด่นเนาะว่าขอก็สวยเนาะเออขอก็ได้เป็นตัวเล่นอ่ะย่ายกร้องผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้
อืม เออ เออ อืม
ดูบอยเป็นผึ้งแม่เป็นผึ้ง
เออ เออเป็นตัวพึ่ง
เป็นตัวผึ้งน้อย
เออ
ก็ผู้หญิงตัวเล็กๆเนาะ
เออใช่บิกินี่บ่
ฉีด โอ้ยกางเกงในเขาหุขี่
<laughs>
<laughs>
เออสมัยก่อนมันพี่มันลากยาวมาถึงเกือบมันเกือบมันแอวเลยเด้
เออสิ เออสิมีอันอันปักเหลี่ยมนิดหน่อยอยู่ตรงมองนั้น
เออเออ
อืมทั้งทั้งดากนี่เขาหูขี่เส้นเดียวซ้ำเนี่ยมันก็เข้าไปเลยใช่ไหม
<laughs>
แล้วใส่ถุงน่องแค่คู่เดียวอ่ะ
เออเออ
มันก็เหมือนมันก็คือ
เออ
เออ
เนื้อเฮาเลย
สมัยก่อนมันคือถุงน่องมันถุงน่องมันไม่ได้เป็นเออวันนี้
มันมีบอดี้เด้มันมีบอดี้ให้คือซุมื้อนี้ โอ๊ยคันมีบอดี้ข้อยแฮ่งสินุกสีกตั่ว
อืม
ก็ใส่บัดนี้ก็ทีนี้ ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้บิก็บินออกมาแม่นบ่
เออ เจ้าก็จั่งสิบินมาท่อนนี้
เออก็ข้อยก็ผึ้งน้อยก็บินออกมาแม่นบ่
เออ
มากลางเวทีปุ๊บก็สิฉีกขาออกพือปีกออก
เออ
ก็สิเห็นแต่บิกินีแม่นบ่ล่ะ
เออเออ
กับเสื้อในสิก็สิปักเหลี่ยมนิดหน่อยเป็น
เออ
ซุมื้อนี้ยังยังอยู่รูปอันนั้นแต่ว่าข้อยเก็บไว้ข้อยบ่ให้ไผเห็นเสี่ยงไว้ ข้อย
<laughs>
อยากอายเจ้าของ เก็บไว้อยู่ในห้องห้องห้องดนตรีพ่อเยอะ
เออ เออ
เก็บไว้บ่ให้ไผบ่ให้ไผเห็นแล้วก็บ่เคยลงแบบว่าอยากอายแหม
อืม เออ
ฉีกออกปุ๊บ หั้นว่าบ้านนั้นน่ะดื้อดื้อพ่อใหญ่นั่นดื้อหลายไผออกมาก็มีแต่
เออ
แบบว่า อันอยากมาลูบมาอยากอ่า
เออ
ป้อนหน้าขึ้นมาใส่หม้องอันนี้เราน่ะนะ
เออเออ
เออ
กูมาสูนแท้น้อกูมา หมั่นไส้บักอันนี้แท้น้อว่าซั้น
เออเจ้าเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
แม่ก็ฉีกขาออกผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้ บัดสิเอาขาลงก็เตะปลายคางบักนั้นปั๊บ
<laughs>
เป็นจั่งใด
เออ
คนบ่ซังแม่เดะคนรักแม่บาด
เออ เออ
ตบตบมือให้เบิดเดินเลย
เออ
คนนี่แน่นตบมือให้แม่แม่เตะเขาแล้วมันก็ย่างเข้ามาแม่ย้านเขาเนาะ
<laughs>
มันก็ล้มทวนเลย จักมันสิจักมันสิลุกได้บ่ลุกได้เนาะตอนนั้นมันมันบ่มีกล้องมันบ่มีคนที่ว่ามีโทรศัพท์แบบว่ามาถ่ายจั่งซี้สิได้ลงคลิปลงหยังเนาะ
อืม อืมอืม อืม อืม
แม่นบ่บัดนี้เตะเขาแล้วก็ฟ้าวเข้าเนาะย้านเขาลุกมาตีเจ้าของ
บัดนี้อันอันท้องแล้วก็เลยไปออกบักคิก
อืม
แม่นบ่
ท้อง
ท้องบัดนี้ไปออกลูกแล้วแล้วบัดนี้พ่อใหญ่หลอดโทรมานำกลับคืนไปลำติบัดนี้
คลอดคลอดน้องเค้กได้สิบกว่าวัน
เออ
สิบกว่ามื้อ
เออ
แล้วก็ ไป ไปรำอยู่ชุมแพเพราะว่า เอ่อเจ้าภาพ
เจ้าภาพเออ
เจ้าภาพ จ้างคือเซ็นสัญญาคุณต้องรำเรื่อง ฮอยปานดำ
เออ
อืมแม่นบ่ล่ะ
แต่ว่าปีนั้นคือลำเรื่องวงเวียนชีวิต
เฮ้ย ปีนั้นรำเรื่องวงเวียนชีวิตคือ
อา
หน่อยวัชรินทร์เป็นนางเอกอืม
อาๆๆเป็น
คือมีแสงอรุณเป็นมัลลิกา
อืม
อืม ก็
ก็มีแม่ใหญ่ปานมีหยังซุคน
จ้ะมีทุกคนก็
แต่แต่ว่า
ช่วงช่วงแม่ท้องก็คือ
อืม
อ่าหน่อยกับกับต๋องนี่เข้ามาแทนซี้นะ
อ๋อแล้ว
หน่อยกับแสงอรุณ
อืมแล้วก็เพิ่นก็ได้เล่นอันวาสนาแต่ว่าตอนนั้นคือแม่เย็นนี่ก็มาท้อง
อืม จ้า ค่ะ
ท้องแล้วแล้วบาดนี้มื้อ
คลอดเดือนธันวา
คลอดคลอดลูกแล้วแล้วได้สิบกว่ามื้อ
ค่ะ
บาดนี้เจ้าภาพงานนั้นนั่นบ่ให้ลำเรื่องเวียนชีวิต
อืม
สิลำเรื่องฮ้อยปานดำ
คลอดปานดำค่ะ
ต้องเอาอีจันสีผู้นี้
ค่ะ
ไปล่ำ
เออพ่อใหญ่หลอดเลยโทรไปนำเจ้าติหรือจั่งใดไปรับเอาเลยติ
พ่อมารับที่บ้าน
ไปรับฮอดเรือนจะอันจะรู้จักบ่ว่าเลาสิมารับก่อนนี่บ่รู้
รู้แกโทรมาบอกไว้ให้ เอา
เออ
ให้ให้น้องคิก อ่าไป หย่านมอืมแม่ก็
อืม
อ่า พยายามแบบว่า ซื้อนม นมกระป๋องมาให้ลูกกิน แล้วกินนมป๋องแหน่
อืม
กินนมเจ้าของนำ
อืม
โอ๊ย พอออกไปลำเนาะ
อืม
น้ำนมเต็ม
อืม
เต็มเสื้อเลย เต็มชุดแบบแข็งเลย
ไห้บ่ตอนพ่อใหญ่หลอดมารับไปลำ
อืม ไห้
ไห้ว่าได้หนีจากลูก
ให้ไม่มีจากโลก
อืมไห้ ไห้ ไห้ พู้น เวลาพ่อขึ้น เวลาพ่อไปตั้งกลองแม่นบ่
อืม
แม่ก็สิ แม่ก็สิขึ้นไปนอนเทิงฮ้านกลอง
อืม
นอนไห้
อ๋อเออนอนหั้น
คิดฮอดลูก
แต่เก่าอั่นเสียงอีสานนี่เพิ่นนอนเทิงเวทีเลยเดะ เพิ่นอั่นแต่งตัวอยู่เทิงเวทีเนาะแม่เนาะแม่นบ่
อืม แม่น
อยู่เทิงเวทีเพราะว่าแต่ข้อยเบิ่งแผ่นซีดีข้อยก็สงสัยอยู่เอ้า เป็นหยังจั่งอั่น อั่นเสียงอีสาน
ไปนอน
ลำเลียง เป็นหยังจั่งมีคนอั่นมาส่องผู้วู้เพเวอยู่ทางหลัง กล้องมันสาดเข้าไปมันเห็นเบิดแหม เพราะว่าเวลามันลมมันพัดบ่มันก็สิเห็น
แม่น
นี่ล่ะพี่น้องหายสงสัยเด้อว่า
มองอันนี้นั่นเหรอเป็นที่สิเป็นผักผักผักกันเหรอ
ใช่ตรงพักๆนั่น
มันเป็นพัก ๆ
เขาเจ้านั่งอยู่เทิงหั้น
อ๋อที่เป็น feel เหมือนที่ว่ารถเวทีสมัยนั้นมันก็จะมีคนอยู่ข้างในอ่ะ
ไม่
อา
คือ อั่น เพิ่นเฮ็ดเป็น ให้ชั้น ชั้นนี้สิเป็นของ ทางเทิงนี่เป็นของ ของ ของ อั่น หมอลำ
อืม
ฝั่งนี้ของผู้ชาย ฝั่งนี้ของผู้หญิง
อืม
ข้างล่างก็สิเป็นของหางเครื่อง
แดนเซอร์
หางเครื่อง
อืม
คือเขาตั้งเวทีปุ๊บ คือเขาปูนั่งร้านเต็มเลย แล้วค่อยจะมาทำชั้นต่างหาก
แม่น
อ่าเข้าใจไหมเขาบ่ได้ตั้งขึ้น
อ๋อ อืม
อันแถวนี้แถวนี้แบบนี้เด้เขาจะตั้งแบบตั้งพื้นก่อนน่ะ
อืม เออ
ตั้งพื้นให้มันเหมือนเวทีแล้วค่อยเอาไปตั้งฉากไปไปนั่งร้านต่อขึ้นนั่นสิ
อืม
อืม
อ่าแนวมันบ่ได้สูงคือสมัยนี้คือสมัยช่วงฮิตๆง่ายแต่เก่าน่ะมันก็ข้อยก็สงสัยเอ้าบัดนี้แม่น
อืมอืม
หือ
เสียงอีสานนี่เคยลำเลียงจักรๆวงศ์ๆบ่
บ่จ้า
เสด็จพี่เสด็จพ่ออิหยังนี่บ่เคยแม่นบ่
บ่จ้า ลำบ่เป็น
ลำแต่เรื่องพื้นบ้าน
ลำพื้นบ้าน
ก็ต้องแต่งตัวเป็นพื้นบ้าน
พื้นบ้าน
จะ
พร้อม
อืม
ว่าเสด็จพี่จะว่าได้บ่แต่ว่า feel แบบว่าล่ำหนังสือจะ
เว้าได้แต่มันจะบ่คือแหม
เออ
เนาะเราบ่เคยเนาะ
อือมันบ่คือ อืม เพิ่น โอ๊ย ให้ข้อยเว้านี่ข้อยก็เว้าบ่คือบ่เว้าดอก
<laughs>
เออมันสักแกที่ว่าพีค่าพีค่านั่น
อืม
เสด็จพี่เจ้าสิไปไสสิบ่
บ่ เออเสด็จพี่จะสิเป็นเออ
นั่นล่ะมันก็สิเป็นจั่งซั้นล่ะ เว้าบ่เป็น
เออมันก็สิเป็นทำนองนี่ล่ะ
อืม
เว้าบ่เป็นอีหลี
อืม
ว่าลำก็ลำแบบพื้นบ้าน เพิ่นสิแต่งแบบพื้นบ้าน
อืม
อืม
ผีบังตาเทวดา สมัยแต่กี้มันก็มีผีอีหลีล่ะวะ
อืม
อืม
แต่ว่าข่อยข่อยมากได้อันที่ว่า feel เว้าเรื่องผีอันเรื่องเรื่องฮาคอนั่นแหมเออเป็นตำนาน
ตำนานตำหยังจั่งซี้ เรื่องฮักพ่อถ้าเป็นเกียรติเนี่ยเอาอิหยังเขาภาษามาลืมนวดไว้เจ้าของก็สลอไปซี้นวดเขา
อืม
เออ
แล้วก็สิไปหาผู้บ่าวอิหยังจั่งจั่งคิดไว้ได้จั่งซี้นะ
อืม นั่นล่ะเออ
ผู้แต่งผู้หยังก็ว่าไปจั่งซี้แหมเนาะ
อืม นั่นตั่ว
แล้วแล้วแล้ว feel ในเรื่องอย่างนั้นค่อยว่าคือตัวเอกมันไม่ได้เป็นแค่ feel นางเอกพระเอกนะคนที่เดินเรื่องแบบคือจังเจ้าจังสิทำเจ้าเป็นนางเอกเลยแต่เจ้าจะเป็นตะโก้งกันจริงในยาแต่หมายถึงว่าเรื่องมันทำให้เราเป็นตัวเอกน่ะ
อืม อา
อืม
คล้ายๆแบบว่ามันมันได้
เหมือนขายเราอ่ะเออเออ
มันเด่นหมดทุกบท
อืม
เออ
เออ
เพิ่น ไผเข้ามาเพิ่นก็สิแต่งให้
อืม
อืม
แม่บอกว่า คุณได้ออกหน้าเวทีแค่ฉากเดียวคุณก็อย่าเสียใจ
อืม
อืม
เพราะว่านั่นแหละคุณ คุณจะได้เกิดคือ
อืม
ทำฉากเดียวน่ะของคุณน่ะ
อืม
ทำให้มันดีเฮ็ดให้มันดี
เออ เออ
แล้วคนก็สิรู้จัก
อืม
อืม
คนก็สิจดจำก็คือ
ก็มันก็มันมันก็ก็จะเพราะว่าเพราะว่าเอาง่ายๆว่าเหมือนเฮาเฮาเฮาเป็นหมอลำอย่างมากเราก็ได้แค่ร้องแค่อ่ะสองสามเพลงแม่นบ่
คนก็สิจดจำ เอออืม
ปานนั้นสองสามเพลงก็ยังของบ่บ่บ่อันนั้นก็มีเด้ลางคนอ่ะ
นะ นัก ซุมื้อนี้เป็นนัก เอ่อ สมัยแต่ก่อนนี่เป็นนักร้องก็ได้ร้อง ร้องฮอดเฒ่าได้เนาะ
อืม
อืม
ซุมื้อนี้ร้องบ่ได้
อืม
แต่ แต่คนมักหมอลำเดะบัดนี้ ก็ลำฮอดเฒ่าบ่ได้เดะบัดนี้
แม่น เออ
อืม
โอ้ ก็ร้องเพลงฮอดเฒ่าบ่ได้เดะเฒ่าไปก็คนก็บ่นิยม
ฮอดเขาบ่ได้เออ
เราก็ต้องเปลี่ยนบทไงเป็นแม่เป็นอะไร
เออ แต่แต่เป็นแต่ลำเป็นนี่ เฒ่าเราก็ลำเป็นแม่เป็นยาย เราก็ยัง
อืม
อืม
สามารถทำงานได้
อืม
อืม
อืม อืม บ่
เอาค่ะสมมติว่าพี่ว่าเขามา
มา
ถ้าเราลำเป็น
จากเจ้าเป็นนางเอกเนี่ยย่าเจ้าคิดว่าจังไหนเอา
ก็เป็นได้อยู่ แต่มันหั้นบ่
แต่ว่ามันบ่คือ
เจ้าสิรับได้บ่ล่ะว่า
คือ
<laughs> เออเจ้าสิรับ
ติ
อืมเจ้า
ได้ว่าว่าถึงว่า
เออ
สิรับได้บ่ข้อยข้อยเสียงบ่หวานคือนางเอกน่ะแหม
เจ้าสิคิดว่าจังไหนเอา
เออ
เออ
ข้อยก็สิเว้าจั่งซี้ล่ะ อืม เว้าบ่ม่วน
มีชื่อหยังแกก่อนแหน่ก่อนอันแต่ลำมานี่
โอ๊ย
อ่าวาสนา
มันหลายแรงจำบ่ได้
วาสนาอีลอย
จันซี
จันสี
ตั้งแต่ก่อนก่อนเนี่ยที่บ่ได้อัด ซี ดี ก็หลาย แต่ว่าจำบ่ได้ โอ้
จำปี
มันหลายแรง จำได้แต่อีจำปี
จำปีก็เฒ่ามาก็จำปีอีกนะครับเพราะถ้าไม่เกิดก็ซื้อจำปี
อืม
อ่า
เออ
เราก็จะ ก็สิวนวนเวียนเวียนอยู่นี่
บาปไผบุญมันนี่อีดอกทอง
จำปีเก็บ
ตอนนั้นมัน มัน มันบ่ทันมีโซเชียล บ่ทันมี
จำปีเก็บหนวดไว้ในโนมก้มหน้าซอง
อิหยัง
เออ
พู้นจำได้เบิดเนาะสูน่ะ
เอาหนวดเขา เอาไม่หวานเราเปิดตลอดน้ำรถ
<laughs> แม่ยังจำบ่ได้เลย
ไปเอาปลาแดกนั่นก็
อืม
ปลาแดกน้ำข่อยก็มีได้จื้นเนาะติ
เออ
เออ จั่งคิดพ้อเนาะ
เออ
จั่งใดจั่งคิดว่า
อีหลีเอายากไก่ขาดมันบ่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 ได้บ่เป็นตะดังมันบ่ดังเด้สม
อืม
อืม
เวลาเบิ่งแล้วเวลาถ้ามันถ้ามันไม่นั่นมันไม่ดังอ่ะ
แล้ว โอ๊ย สูหลานกูร้องแล้ว
เป็นยังล่ะ
บ่อยากให้ไปนำปู่ บ่อยากให้ปู่เอา อยากให้ย่าเอา
ไปแม่เจ้าไปเอาหลาน
อืม แค่นี้ล่ะ
ไปเด้อพี่น้องแม่เย็นไปเอาหลานแล้วบัดนี้
อืม หลานไห้แล้วเรียกร้องหาย่า
อัน ผู้ใดอยากมาเล่นนะแม่เย็นช่วงนี้ก็อยู่บ้านอยู่
นี่ไงมาแล้วหลานมาแล้ว
จ้า
เด้ออยู่บ้านนะคะบ้านตองสี่
ว้าวเป็นอะไรครับเป็นอะไรครับ
บ้านหนองใสตำบลหนองนาคำนี่ล่ะ
มามาลูกมา อืม แค่นี้ค่ะบ๊ายบาย
เลี้ยงไก่ขายเด้อพี่น้องเด้อเลี้ยงไก่ไข่ขาย
เลี้ยงไก่พันธุ์ไข่
ขายไข่
ขายไข่
ค่
อืมครับ
จ้ะ
ะ
บ๊ายบายนะลูก อืม ปิด ปิดได้ไหม?